มาช้ายังดีกว่าไม่มา กับนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจแจกเงินหมื่นเฟส 2 ล่าสุดคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลที่มีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน เคาะแล้วเตรียมเงินไว้ 40,000 ล้านบาท เพื่อแจกเงิน 10,000 บาทเป็นเงินสดให้กับผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป โดยจะได้รับเงินจะได้รับก่อนวันตรุษจีนปี 2568 หรือประมาณวันที่ 29 มกราคม 2568 ทั้งนี้ประชาชนที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปที่จะได้สิทธิ์ต้องลงทะเบียนในระบบแอปพลิเคชันทางรัฐ และยืนยันตัวตนผ่านระบบ KYC สำหรับผู้ที่ไม่ได้ลงทะเบียนกับทางรัฐไว้อาจไม่ได้เงินยกเว้นว่ารัฐบาลจะเปิดโอกาสให้ลงทะเบียนอีกครั้ง ยังมีข่าวดีตามมารัวๆกับเงินดิจิทัลเฟส 3 อายุ 50 ปีขึ้นไป และประชาชนทั่วไป โดยนายพิชัยชุณหวชิระ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังชี้แจงการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทเฟส 3 อายุ 50 ปีขึ้นไป และประชาชนทั่วไปจะจ่ายให้ในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน 2568